โอ้เห็นซาวเปิดตัวนึกว่าอยู่ในอวกาศด้วยวันนี้ และช่วงนี้สวัสดีขาล็อกขาโจที่กดเด็กแนวเช่นเคยนะครับเข้าสู่ความมันกันในช่วงที่2นะฮะ หลังจากช่วงที่แล้วเนี่ยเต้นกันเต็มอิ่มไปเลยฮะ ช่วงนี้วัยรุ่นยังเต้นไหวเนี่ยลุกมาสนุกเป็นเพื่อนกันนะฮะ
I'ma tell you a little about me. Stay fly, stay fresh, stay clean.
และช่วงแรกนี้ต้องเช่นเคยนะครับต้องขอแนะนำทีมงานโกลืมแก่ในชุดที่2กันสักนิดหนึ่งหน่อยเถิดนา
I'm a Marcielago, you a cheddar. You can keep my style, I'm better. Rock the same mic that mine's get better. Say you wanna pop my bubble gum.
แล้วก็ส่วนท่านใดเนี่ยสนใจรถสองแถวนำเที่ยวดีๆแบบนี้เครื่องเสียงดังๆแบบนี้นะครับ อยู่ในย่านของหลวงแพ่งหนองจอกเนี่ยติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 087 982 5788 นะครับกับทางบังนาบได้เลยนะ หรือจะเป็นที่เบอร์โทรศัพท์ 082 990 1172 นะครับกับทางบังซานะครับ
Now what makes you the real Miss
หรือท่านใดเนี่ยอยู่ในย่านของตลาด 16 หนองจอกเนี่ย ติดต่อได้กับทางบังหวังนะครับที่เบอร์โทร 086 156 4967 นะครับ
I'ma keep it, I'ma keep it. Say you wanna pop my bubble gum. Say that thing tastes like bubble gum. Talking out his neck saying I'm the one. And I try to tell him it's trouble.
เยอะ
You don't want these problems. You don't want these problems.
แล้วก็ไม่ว่าท่านใดเนี่ยอยู่ในย่านของตลาด 16 องครักษ์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 085 399 9703 นะครับกับทางบังลีนะฮะ หรือจะเป็นที่เบอร์โทร 083 768 5364 นะครับ กับทางบังจูนะครับ นี่คือตลาด 16 องครักษ์นะครับ ช่วงนี้ขาล็อกขาโจที่กดเด็กแนวยังไหวลุกมาแล้ว รู้สึกทีมงานดีเจเริ่มไม่ไหวแล้วชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเมาจะดองฮะ เชิบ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  วันนี้ความมันเต็มอิ่ม2ชั่วโมงเต็มอยู่เป็นเพื่อนคุณนะครับกับพวกเราทีมงานแอบจิตนะฮะ
Watching me, I go all out. You can't even handle me right now.